สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนเยาวชนพัฒนาทุกคนนะคะ วันนี้ครูแอนจะมาทบทวนเรื่องการคูณเศษส่วนที่ครูแอนเคยสอนมาแล้วนะคะ การคูณเศษส่วนนะคะที่ครูแอนจะมาทบทวนมีอยู่ 3 ประเภทนะคะ หรือ 3 แบบนะคะ แบบแรกก็คือการคูณจำนวนนับกับเศษส่วน แบบที่ 2 การคูณเศษส่วนกับเศษส่วน แบบที่ 3 การคูณจำนวนคละนะคะ มาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ เมื่อนักเรียนเรียนจบเรื่องนี้แล้วนักเรียนจะต้องสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ สิ่งแรกที่นักเรียนต้องทำก็คือ นักเรียนจะต้องสามารถหาผลคูณของเศษส่วนและจำนวนคละให้ได้นะคะ มาเริ่มกันดีกว่านะคะ แบบที่ 1 การคูณจำนวนนับกับเศษส่วนนะคะ สิ่งที่นักเรียนต้องทำนะคะ ก็คือนำจำนวนนับคูณกับตัวเศษ โดยตัวส่วนคงเดิมนะจำตรงนี้ไว้นะคะว่าการคูณจำนวนนับกับเศษส่วนก็คือนำจำนวนนับไปคูณกับตัวเศษโดยตัวส่วนคงเดิม เรามาดูตัวอย่างที่ 1 กันก่อนนะคะ เศษ1ส่วน2คูณ6จำได้ไหมคะว่าเศษ1ส่วน2คืออะไรเอ่ยนะคะคือครึ่งนะคะคือครึ่งครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะ ดังนั้นเศษ1ส่วน2คูณ6ก็คือครึ่งหนึ่งของ6คือเท่าไหร่เอ่ย แต่ยังไม่รู้เดี๋ยวมาทำแสดงวิธีทำกันก่อนนะคะ เศษ1ส่วน2คูณ6นะคะ เมื่อกี้เราบอกว่านำจำนวนนับคูณกับตัวเศษใช่ไหมคะ ดังนั้นมันจะอยู่ในรูปอย่างนี้ค่ะ การคูณสามารถสลับที่กันได้ไม่ต้องตกใจนะคะ มันก็จะอยู่ในรูปของ1คูณ6ส่วนกับ2นะคะ เมื่อนักเรียนเห็นอยู่อย่างนี้แล้วนะคะ ข้างบนเป็นเลข6ข้างล่างเป็นเลข2นะคะ6กับ2เนี่ยสามารถตัดกันได้โดยนำ2มาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ ก็คือตัวเศษคือ6ตัวส่วนคือ2นะคะ ตรงนี้ตัดหมายความว่ายังไงทำไมต้องเอา2มาตัดนะคะ นักเรียนไปดูสูตรคูณนะคะว่าสูตรคูณแม่อะไรมีทั้ง6และ2อยู่ในสูตรคูณแม่นั้นนะคะ ก็คือแม่2นั่นเองนะคะ เวลานักเรียนตัดนะ หรือว่านักเรียนนำมาหารนะคะ ง่ายที่สุดก็คือท่องสูตรคูณในใจนะคะ แล้วก็บอกว่า2คูณอะไรแล้วได้6นะคะ2คูณ3ได้6ใช่ไหมคะ ให้นักเรียนตัด6ทิ้งแล้วใส่3แทนนะคะ มาดู2กันบ้างนะคะ2คูณอะไรแล้วได้2 2คูณ1ได้2ใช่ไหมคะ ให้นักเรียนตัด2ทิ้งแล้วใส่1แทนนะคะ ดังนั้นก็จะเหลืออะไรบ้างคะ ก็จะเหลือ1คูณอยู่กับ3ใช่ไหมคะ ส่วนคือ1 1คูณ3ได้3ส่วน1พออยู่อย่างนี้นะคะ เศษ1เศษ3ส่วน1ก็คือ3นั่นเอง ดังนั้นข้อนี้นะคะ เศษ1ส่วน2คูณ6ก็เท่ากับ3นั่นเองนะคะ มาดูตัวอย่างที่2นะคะ เศษ12ส่วน15คูณ7แสดงวิธีทำนะคะ เศษ12ส่วน15คูณกับ7นะคะ เศษส่วนคูณกับจำนวนนับให้นักเรียนนำ จำนวนนับไปคูณกับตัวเศษ หรือตัวเศษไปคูณกับจำนวนนับก็ได้ค่ะ เพราะว่าการคูณสามารถสลับที่กันได้นะคะ ดังนั้นก็จะกลายเป็น 12 คูณกับ 7 ส่วนคงเดิมคือ 15 นะคะ พอเห็นอย่างนี้แล้วนะคะ นักเรียนจับคู่เลยค่ะ ข้างบน 1 ตัวข้างล่าง 1 ตัวนะคะ ข้างล่างเนี่ยเรารู้แล้วว่า 15 กับ 12 นะคะ 15 กับ 12 เนี่ยสามารถตัดกันได้นะคะ โดยใช้สูตรคูณแม่ 3 มาตัดนะคะ หรือว่านำ3มาหาร ทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ ตัดกันยังไง เรามาดู 12 กันก่อน 3 คูณอะไรแล้วได้ 12 ค่ะ 3 คูณ 4 ได้ 12 ให้นักเรียนตัด 12 ทิ้งแล้วใส่ 4 แทนนะคะ มาดู 15 บ้างค่ะ 3 คูณอะไรแล้วได้ 15 3 คูณ 5 ได้ 15 ให้นักเรียนตัด 15 ทิ้งแล้วก็ใส่ 5 แทนนะคะ ดังนั้นก็จะเหลืออะไรบ้างคะ ก็จะเหลือ 4 คูณอยู่กับ 7 นะคะ ส่วนคือ 5 4 คูณ 7 ได้ 28 นะคะ ส่วน 5 คงเดิม ตรงนี้นักเรียนเห็นอะไรไหมคะว่ามันเป็นเศษเกินนะคะ ถ้า ผลคูณที่ได้นะคะ เราควรเขียนให้อยู่ในรูปอย่างง่ายนะคะ อยู่ในรูปอย่างง่ายมีอะไรบ้าง คือเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ จำนวนคละ จำนวนนับนะคะ ส่วนอันเนี้ยมันเป็นเศษเกินเราจะทำให้อยู่ในรูปจำนวนคละนะคะ โดยใช้วิธีการหาร ให้นักเรียนนำ28 มาหาร 5 นะคะ ก็จะได้ 5 เศษ 3เราก็จะได้จำนวนคละนะคะ 5 เศษ 3 ส่วนคงเดิมคือ 5 ดังนั้นข้อนี้จึงตอบ 5 เศษ 3 ส่วน 5 นะคะ สรุปการคูณจำนวนนับกับเศษส่วนนะคะ ให้นักเรียนนำจำนวนนับไปคูณกับตัวเศษ โดยตัวส่วนยังคงเดิมนะคะ อันนี้คือแบบที่ 1 ต่อมา แบบที่2นะคะ การคูณเศษส่วนกับเศษส่วน การคูณเศษส่วนกับเศษส่วนง่ายมากเลยค่ะ ก็คือนำตัวเศษคูณตัวเศษ และตัวส่วนคูณตัวส่วน มาดูตัวอย่างที่ 1 กันดีกว่าค่ะ เศษ3ส่วน7คูณเศษ2ส่วน3วิธีทำเศษ3ส่วน7คูณเศษ2ส่วน3เมื่อกี้เราบอกว่ายังไงคะ เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนใช่ไหมคะ เศษคืออะไร คือ3กับ2ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราเอา3มาคูณ2ส่วนคืออะไร คือ7กับ3ใช่ไหมคะ เราก็เอา7มาคูณ3ตอนนี้เราก็อยู่ในรูปของการคูณเศษคูณเศษ ส่วนคูณส่วนแล้ว เศษคูณเศษ เศษ3คูณ2ได้เท่าไหร่3คูณ2ได้6ใช่ไหมคะ ส่วนคูณส่วน7คูณ3ได้เท่าไหร่คะ7 3 21อันนี้เป็นคำตอบ สุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือเป็นเศษส่วนแท้และนะคะ เราก็สามารถตอบอย่างนี้ได้เลย นี่คือ เป็นเศษส่วนอย่างง่ายแล้วนะคะ ดังนั้นข้อนี้ตอบเศษ6ส่วน21นะคะ มาดูตัวอย่างที่2นะคะ เศษ55ส่วน8คูณกับเศษ24ส่วน11แสดงวิธีทำนะคะ เราก็เขียนโจทย์มาเลยค่ะ เศษ55ส่วน8คูณกับเศษ24ส่วน11เศษคูณเศษส่วนคูณส่วน ฉะนั้นเราก็อยู่ในรูปของ55คูณ24ส่วน8คูณ11นะคะ นักเรียนจับคู่เลยค่ะ ข้างบน1ตัวข้างล่าง1ตัว อันนี้เราสามารถเห็นได้เลยค่ะ ว่า55กับ11เนี่ย เราสามารถใช้แม่11ในการตัดได้นะคะ นำแม่11เนี่ยมาหารทั้ง55และ11นะคะ หมายความว่ายังไง เราก็เอาสูตรคูณนะคะ สูตรคูณแม่11ไว้ในใจเลย แล้วเราก็ดู55นะคะ11คูณอะไรแล้วได้55 11คูณ5ได้55ให้นักเรียนตัด55ทิ้งนะคะ แล้วใส่5แทน ต่อมามาดู11บ้างข้างล่างนะคะ11คูณอะไรแล้วได้11ก็11คูณ1ใช่ไหมคะ ดังนั้นตัด11ทิ้งแล้วใส่1แทนเราได้คู่หนึ่งแล้วเหลืออีกคู่หนึ่งค่ะ ก็คือ24กับ8นะคะ ให้นักเรียนไปดูสูตรคูณเลยค่ะว่าสูตรคูณแม่ไหนมีทั้ง24และ8อยู่ในสูตรคูณแม่นั้นนะคะ แม่8นั่นเองนะคะ ให้นำ8มาหารทั้ง24และ8นะคะ ตรงนี้นะคะใช้เหมือนเดิมค่ะ ใช้แม่8ในการตัดนะคะ มาดู24กันก่อนแม่8ไว้ในใจนะคะ8คูณอะไรแล้วได้24 8คูณ3ได้24ดังนั้นให้นักเรียนนะคะตัด24ทิ้งแล้วใส่3แทนนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ8 8คูณอะไรแล้วได้8 8คูณ1ได้8นะคะ ตัด8ทิ้งแล้วใส่1ดังนั้นก็จะเหลืออะไรบ้างคะ ก็จะเหลือ5เหลือ3เหลือ1เหลือ1ใช่ไหมคะ เราก็เขียนอยู่ในรูป5คูณ3ส่วนกับ1คูณ1 5คูณ3ได้เท่าไหร่คะ5คูณ3ได้15ส่วน1คูณ1ได้เท่าไหร่คะ1คูณ1ได้1มันจะอยู่ในรูปของเศษ15ส่วน1เศษ15ส่วน1ก็คือ15นั่นเองค่ะ ดังนั้นข้อนี้ตอบ15นะคะ อีกสักข้อนะคะ ตัวอย่างที่3นะคะ เศษ35ส่วน12คูณกับเศษ9ส่วน5นะคะ แสดงวิธีทำเศษ35ส่วน12คูณกับเศษ9ส่วน5มาเริ่มกันเลยนะคะ เศษคูณเศษส่วนคูณส่วน ดังนั้นเศษคือ35คูณกับ9ใช่ไหมคะ ส่วนคูณส่วนก็คือ12คูณกับ5เราก็จะอยู่ในรูปอย่างนี้นะคะ สิ่งแรกที่เรียนต้องดูค่ะเราก็จับคู่กันเลยข้างบน1ตัวข้างล่าง1ตัวนะคะ35กับ5นะคะ35กับ5เนี่ยสามารถตัดกันได้นะคะ โดยใช้แม่5ในการมาตัดนะคะ มาดู35ก่อนแม่5ไม่แน่ใจนะคะ5คูณอะไรแล้วได้35 5คูณ7ได้35ดังนั้นตัด35ทิ้งแล้วใส่7แทนนะคะ ต่อมาข้างล่าง5 5คูณอะไรได้5คะ5คูณ1ได้5ใช่ไหมคะ ดังนั้นให้นักเรียนตัด5ทิ้งแล้วใส่1แทน นะคะ ต่อมามาดูอีกคู่หนึ่งค่ะ9กับ12ไปดูสูตรคูณสิคะว่าสูตรคูณแม่อะไรมีทั้ง9และ12อยู่ในสูตรคูณแม่นั้น แม่3นั่นเองนะคะนำ3มาหารทั้ง9และ12ก็คือเอามาตัดกันเองเอามาตัดกันนะคะ3คูณอะไรแล้วได้9 3คูณอะไรแล้วได้9ก็คือ3คูณ3ได้9นะคะ ก็คือตัด9ทิ้งแล้วใส่3แทน มาดู12ค่ะ3คูณอะไรแล้วได้12 3คูณ4ได้12ดังนั้นตัด12ทิ้งแล้วใส่4แทน ก็จะเหลืออะไรบ้างคะ เหลือ7คูณ3ส่วน4คูณ1ใช่ไหมคะ ก็จะอยู่ในรูปอย่างเงี้ย7คูณ3ส่วนกับ4คูณ1ค่ะตัดกันไม่ได้ละอันนี้สิ้นสุดแล้วนักเรียนก็จับคูณกันเลยค่ะ7คูณ3ได้เท่าไหร่คะ21นะคะ4คูณ1ได้เท่าไหร่ได้4เกิดอะไรขึ้นคะเป็นเศษเกินฉะนั้นถ้ามันเป็นเศษเกินก็ทำให้อยู่ในรูปอย่างง่ายก็คือทำเศษเกินให้อยู่ในรูปจำนวนคละนะคะโดยใช้วิธีการหารธรรมดาเลยค่ะหารยาวธรรมดานะคะ21หาร4ก็จะได้5เศษ1ดังนั้นเราก็สามารถนำมาเขียนเป็นจำนวนคละได้5เศษ1ส่วน4นะคะส่วนคงเดิมนะคะ ดังนั้นข้อนี้ตอบ5เศษ1ส่วน4สรุปแบบที่2นะคะก็คือการคูณเศษส่วนกับเศษส่วนที่เรา ช่วยกันคิดเมื่อกี้นี้นะคะก็คือนำตัวเศษคูณกับตัวเศษและตัวส่วนคูณกับตัวส่วนอันนี้ง่ายมากมากมากเลยนะคะ มาดูแบบที่3ค่ะการคูณจำนวนคละนะคะการคูณจำนวนคละก็คือให้นักเรียนเขียนจำนวนคละ ในรูปเศษเกินก่อนนะคะเปลี่ยนจำนวนคละให้กลายเป็นรูปเศษเกินก่อนนะคะแล้วจึงหาผลคูณ มาดูกันตัวอย่างที่1นะคะ5คูณ3เศษ1ส่วน2ไอ้3เศษ1ส่วน2ก็คือจำนวนคละใช่ไหมคะ แสดงวิธีทำ5คูณ3เศษ1ส่วน2ตรงเนี้ยจำนวนนับเนี่ยเราไม่ต้องไปทำอะไรมันนะคะสิ่งที่เราจะต้องเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนจำนวนคละให้กลายเป็นเศษเกินนะคะ ทำยังไงเปลี่ยนจำนวนคละให้กลายเป็นเศษเกิน เขียนจำนวนคละให้อยู่ในรูปเศษเกินก็คือนำตัวส่วนนะคะไปคูณกับ จำนวนนับข้างหน้าและไปบวกเศษข้างบนนะคะอันนี้คือ2ใช่ไหมคะส่วนคือ2จำนวนนับก็คือ3 2คูณ3ได้6บวกอีก1เป็น7นะคะส่วนคงเดิมก็คือ2นะคะดังนั้นเราเปลี่ยน3เศษ1ส่วน2ให้กลายเป็น7เศษ7ส่วน2นะคะ เราก็จะได้อยู่ในรูปนี้ก็คือ5คูณเศษ7ส่วน2นะคะพออยู่ในรูปอย่างนี้ เกิดอะไรขึ้นเหมือนแบบที่1ไหมคะที่ การคูณจำนวนนับกับเศษส่วนนะคะเราก็ใช้รูปแบบนั้นนะคะ มาคิดนะคือนั่นก็คือ เอาจำนวนนับคูณกับตัวเศษโดยตัวส่วนคงเดิมใช่ไหมคะ ดังนั้นก็จะอยู่ในรูปของ5คูณกับ7ส่วนคงเดิมคือ2นะคะ อันนี้ตัดกันไม่ได้แล้วนะคะดังนั้นจับคูณกันเลย5คูณ7ได้35ส่วน2นะคะ2คงเดิม เกิดอะไรขึ้น เป็นเศษเกินใช่ไหมคะดังนั้นเขียนเศษเกินให้อยู่ในรูปจำนวนคละ นำ35มาหาร2นะคะ35หาร2ก็จะได้17กับอีกเศษ1ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะเขียนอยู่ในรูปจำนวนคละก็คือ17เศษ1ส่วนคงเดิมคือ2ดังนั้นข้อนี้ตอบ17เศษ1ส่วน2นะคะ ต่อไปตัวอย่างที่2นะคะ ข้อนี้ จำนวนคละทั้ง2จำนวนเลยนะคะจำนวนคละทั้ง2จำนวนฉะนั้นเราต้องทำจำนวนคละทั้ง2จำนวนให้กลายเป็นเศษเกินนะคะทั้ง2จำนวนเลยมาดูจำนวนแรกก่อนนะคะโจทย์เขาบอกว่า1เศษ9ส่วน16คูณกับ3เศษ3ส่วน5ใช่ไหมคะมาดู1เศษ9ส่วน16กันก่อนนะคะทำยังไง เขียนจำนวนคละอันแรกนะคะให้อยู่ในรูปเศษเกินก่อน ให้นักเรียนนะคะ การคูณสามารถสลับที่กันได้เนาะอันนี้คูณ1คูณ16หรือว่า16คูณ1ได้คำตอบเหมือนกันนะคะ16คูณ1ได้16บวกกับ9ก็เป็น25ใช่ไหมคะ ส่วนคงเดิมคือ16ตอนนี้เราได้แล้วว่าจำนวนคละ จำนวนคละ1เศษ9ส่วน16ก็คือ เศษ25ส่วน16ต่อมามาดู จำนวนคละจำนวนที่2บ้าง3เศษ3ส่วน5นะคะเขียนจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกินนะคะให้นักเรียนเอา5คูณ3นะคะ5 3 15บวกอีก3ก็กลายเป็น18นะคะส่วนของเดิมคือ15ตอนนี้เราได้แล้ว3เศษ3ส่วน5ก็กลายเป็นเศษเกินก็คือเศษ18ส่วน5มันอยู่ในรูปของ เศษส่วนคูณเศษส่วนและใช่ไหมคะเหมือน แบบที่2ใช่ไหมคะเศษส่วนคูณเศษส่วนก็คือนำเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนมันก็จะอยู่ในรูปของเศษคืออะไรคือ25กับ18ใช่ไหมคะดังนั้นเอา25มาคูณกับ18นะคะส่วนคืออะไรคะส่วนคูณส่วนก็คือ16กับ5ใช่ไหมคะดังนั้นก็เอา16คูณ5มันก็จะอยู่ในรูปของการคูณแบบนี้นะคะนักเรียนสังเกตสิคะว่า คู่ไหนสามารถตัดกันได้คะข้างบน1ตัวข้างล่าง1ตัวคู่ไหนสามารถตัดกันได้คะ เห็นเลยค่ะ25กับ5 25กับ5สามารถตัดกันได้นะคะไปดูสูตรคูณเลยค่ะว่า25กับ5อยู่ในสูตรคูณแม่อะไรนะคะนำตัวนั้นมาหารนะคะทั้ง25และ5แม่5นั่นเองค่ะแม่5นั่นเองนะคะดังนั้นนำ5มาหาร25กับ5นะคะหรือว่านำมาตัดนะคะท่องสูตรคูณไว้ในใจเลยเอาสูตรคูณแม่5ไว้ในใจนะคะ มาดู25ก่อน5คูณอะไรแล้วได้25นะคะ5คูณ5ได้25ดังนั้นตัด25ทิ้งแล้วใส่5แทนค่ะ มาดู5บ้างนะคะ5คูณอะไรแล้วได้5 5คูณ1ได้5ใช่ไหมคะตัด5ทิ้งแล้วใส่1โอเคเราได้1คู่แล้วต่อมาอีก1คู่ค่ะก็คือ18กับ16 18กับ16นักเรียนไปดูสูตรคูณเลยค่ะว่า สูตรคูณแม่ไหนมีทั้ง18และ16อยู่ในสูตรคูณแม่นั้นนะคะ แม่2นั่นเองนะคะนำ2มาหารทั้ง18และ16นะคะ มาดู18กันก่อนแม่2ไว้ในใจนะคะ2คูณอะไรแล้วได้18 2คูณ9ได้18ให้นักเรียนตัด18ทิ้งนะคะแล้วใส่9แทนนะคะ ต่อมา16บ้าง2คูณอะไรแล้วได้16 2คูณ8ได้16ให้เรียนตัด16ทิ้งแล้วใส่8แทน ก็จะเหลืออะไรบ้างคะเหลือ5คูณอยู่กับ9ส่วนก็เหลือ8คูณอยู่กับ1ใช่ไหมคะ มันก็จะอยู่ในรูปนี้ก็คือ5คูณ9ส่วนกับ8คูณ1นักเรียนก็จับคูณกันเลยค่ะ5คูณ9ได้45 8คูณ1ได้8นะคะ อันนี้เป็นเศษเกินทำยังไงทำเหมือนเดิมค่ะทำให้อยู่ในรูปจำนวนคละโดยใช้วิธีการหารพอนำมาหารกันแล้วนะคะหารยาวธรรมดาเลยนะคะ45หาร8ก็จะได้5เศษ5 5เศษ5นำมาเขียนเป็นจำนวนคละนะคะก็คือ5เศษ5ส่วน8ดังนั้นข้อนี้จึงตอบ5เศษ5ส่วน8นะคะ โอเค สรุปนะคะการคูณจำนวนคละนะคะสิ่งแรกที่นักเรียนต้องทำก็คือเขียนจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกินก่อนนะคะแล้วจึงค่อยหาผลคูณนะคะอันนี้เป็นทบทวนนะคะทบทวนการคูณเศษส่วนทั้ง3แบบนะคะ ก็คือการคูณจำนวนนับกับเศษส่วนการคูณเศษส่วนกับเศษส่วนการคูณจำนวนคละนะคะอันนี้นะคะคุณครูสรุปมาให้แล้วการคูณจำนวนนับกับเศษส่วนคือนำจำนวนนับคูณกับตัวเศษโดยตัวส่วนคงเดิมนะคะ แบบที่2การคูณเศษส่วนกับเศษส่วนคือนำตัวเศษคูณเศษและตัวส่วนคูณตัวส่วนนะคะ ส่วนการคูณแบบที่3ก็คือการคูณจำนวนคละ ให้นักเรียนเขียนจำนวนคละในรูปเศษเกินก่อนแล้วจึงหาผลคูณนี่คือสรุปนะคะโอเค ดังนั้นนักเรียนค่ะไปทบทวนนะคะหรือไปฝึกทำบ่อยๆนะคะ สามารถย้อนดูคลิปได้นะคะถ้าไม่เข้าใจส่วนไหนสามารถย้อนดูคลิปได้หรือหยุดดูก็ได้นะคะ ดังนั้นวันนี้ เดี๋ยวคุณครูลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ ในคลิปหน้านะคะว่าคลิปหน้าจะมีคลิปอะไรมาทบทวนกันบ้าง วันนี้ครูแอนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ